กรานจ้า อยากสาดน้ำอยากปะแป้ง คุณแม่ขาหามูสาดหามูปะหามูอาบอยู่ มาทางนี้ค่ะ แม่มออยากจะแนะนำสมาชิกค่ะ ว่างเวอร์อยากให้เธอมารับจังเลยตัวแรกค่ะ เด็กหญิงรัตนามหาวงศ์เทวาค่ะแม่นามสกุลยาวแห้งนะคะ พูดอีกรอบได้ไหมไม่ได้นะคะ สีขาวดำค่ะแม่ลายวัวอุ้ยหอมนัวๆด้วยจ้า พร้อมเดินทางนะคะ วัคซีนเข็มแรกแล้ว ใครปิ๊งปั๊บรับรัตนาคุณแม่ขาพิมพ์รัตนาใต้คลิปมาเลยจ้า นี่เห็นบ่หมุนสเวิร์บหมุนสวับลูกสาวค่ะวางตัวเดียวด้วยแม่เด้ออีกหนึ่งตัวค่ะแม่หลอกข้อล่อแค่แรกค่ะแม่ไปตาเคสแขวเนาะอุ้ย แผ่นหลังน้อยอ้อเจาะอยู่แม่ ด้านหน้าค่ะกลมบุยเลยจ้าเบื้องหน้าอุยุจ้ะเด็กชายมาโนดค่ะแม่ อยากไปทาแป้งบ้านแม่จังเลยอ่ะใครอยากว่างมารับหน่อยเถอะจ้ามาโนดพร้อมเดินทางค่ะ วัคซีนเข็มแรกจ้ะแม่อ่ะใครถูกใจมาโนดพิมพ์มาโนดใต้คลิปจ้ายังว่างอีกคุณแม่คะใส่ล่ะผู้ใดล่ะมาเด็กชายหนานุ่มอุจุมอาจำจ้า เด็กชายเดซ่าค่ะแม่เดซ่าเป็นบาเป็นบ่อบอหูคือกันค่ะน้องเดชาค่ะวัคซีนเข็มแรกเรียบร้อยจ้ะแม่ต้นนี้ใหญ่แห้งมือไปฉีดวัคซีนหนัก หนึ่งจุดแปด กิโลมือนี้นาทีสองแล้วแม่ผ่านมาหลายมือแล้วนุ่มมากใหญ่มากน่ากอดเป็นตาอุ่นเหลือเกินค่ะสีลายวัวคือกันแม่จ๋าลูกชายค่ะใครถูกใจพี่เดชาพิมพ์เดชานะคะพร้อมเดินทางได้เลยทุกจังหวัดจ้าสีขาวดำลายวัวอุ้ยอีกลูกชายไอเฮียลูก ไอเฮียอะไรเนี่ยไอเฮียไอเฮียดึงดากมาเลยจ้าไอเฮียสีครีมค่ะสีแบบสีล้วนนะคะผู้ใดชอบชอบชอบแบบสไตล์สีพื้นมินิมอลหน่อยๆคุณแม่ค่ะมันดูสุขุมนุ่มลึกจ้ะเด็กชายสงกรานต์ค่ะ สงกรานต์เป็นชายล้วนค่ะนี่วัคซีนนะคะเข็มแรกเรียบร้อยค่ะถ่ายพยาธิเรียบร้อยน้องอันสงกรานต์นี่อายุน่าจะสองเดือนแล้วนะคะพร้อมเดินทางได้เลยคุณแม่ค่ะใครชอบถูกใจน้องตัวไหนนะคะคอมเมนต์ชื่อใต้คลิปวิดีโอนี้ใครอยากจะดูตรงไหนจุดไหนนะคะคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวแม่มอจัดให้นะคะไปค่ะ